สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปบดสักครู่สักคนมาค่ะ มากินแกงหน่อไม้ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำยายน้อยจ้ะ แซ่บๆกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีบดสักครู่สักคน มาแซ่บๆน้ำยายน้อยเลยจ้ะ <coughs> ยายน้อยเจ้ากระติบเข้าไว้ใส่ <laughs> มาแบบหิวแล้วพี่น้องเลยบ่ได้มาแบบสวย คนหิวเนี่ยจะสวยบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆน้ำยายน้อยเลย แกงหน่อไม้สดค่ะ ใส่เห็ดฟาง ใส่บวบใส่ฟักทอง ยายน้อยใส่มะเขือพวงพร้อม อืม พริกลูกโดดพริกอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ อืม ใส่พริกลูกโดด เผ็ดบ่ทีมันก็ได้ อืม มันหยัง อืม ยางใบกล้วยไอ้บ่แม่นอันใหญ่ อืม เปิดพัดลม สอนคนกินแกงเห็ดปวก อยู่ในเมืองกับบ่กล้าซื้อกินดอกพี่น้องค่ะ หนึ่งมาก็แพง สองมากับ ย่านหมูสด ส่วนมันสิมาฮอดเฮาก็จักสิมาจะมาจากมื้อ เห็ดฟาง ยายน้อยอยู่กรุงเทพยายน้อยก็มีหน่อไม้สดกินเด้อ ลูกโดด กับหน่วยใหญ่แล้วจะแล้วก็ให้อีกล่ะ ทั้งกินทั้งให้ยำได้ก็เลย <laughs> เผ็ด อันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องหลายคนนั่นเฮ็ดคลิปหั่น คันยายน้อยบอกก็อย่าคันยายน้อยบอกก็อย่าเครียดใส่ยายน้อยเด้อ น้องพริกหน่วยแดงๆ หาบ่กินก็อย่าเอาสะลงไปเลย ให้มันงาม <coughs> อืม แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องบ่มีเวลา ยายน้อยแกงขายอยู่ แต่แกงขายยายน้อยก็บ่กิน <coughs> แกงหม้อใหญ่ค่ะ ยายน้อยแกงไปเท่าใดก็บ่พอเท่าใดก็เบิด หม้อใหญ่บ่ใดก็เบิด หากแต่ว่ายายน้อยแกงแล้วยายน้อยอิ่ม ยายน้อยเมื่อยแล้วยายน้อยบ่มีเวลากิน อืม ให้พริกแดงสามหน่วย มื้อนี้หยุดวันอาทิตย์ ยายน้อยบ่ได้ไปขายของ หยุดพักผ่อนได้พี่น้องค่ะ บังคับตัวเองอะไรก็บ่ได้ได้บ่ไหวเมื่อย งกอะไรก็ตายเด้ หาเงินได้ก็สิเอาไปรักษาตัวเองนะเวลาล้มป่วยมาเนาะ ก็เลยหยุด มื้อนี้หยุดเสร็จแล้วไปนวด ไปนอนให้หมอนวดนวดสองชั่วโมงครึ่ง ที่แรกว่าสินวดสองชั่วโมง ไปเจอหมอทึกใจ ก็เลยซาสองชั่วโมงครึ่งเลย เคยว่าโอเคอยู่ ถึงจะบ่ละเอียด ถึงจะบ่ละเอียดซ้ำยายน้อยนวดแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่ ระดับอาจารย์นะพี่น้องค่ะ เรื่องจริงค่ะบ่แม่นโม้ แต่ทุกมื้อนี้ยายน้อยก็ บ่อยากเป็นลูกน้องเพิ่น หามาเป็นนายตัวเองดีกว่า <coughs> หามาค้ามาขายกะหาเงินได้ตัวเอง ถ้าไปเป็นลูกน้องเขากะ ถ้าไปเป็นหมอนวดก็มีเงินประกันมือมือละสี่ร้อยนะ ได้งานบ่ได้งานก็ย่าได้มือละสี่ร้อยแต่น้อยยายน้อยบ่เอา อีกอย่างเขาเท่าแล้วบ่ไหว นวดแล้วเข้าตัวเองเมื่อยปวดร้าวเบิด ยายน้อยหยุดมือเดียวค่ะ ยายน้อยหยุดมือเดียวยายน้อยบ่มีเวลาพักค่ะพี่น้องค่ะ อืมจะอมเหรอ <coughs> ยายน้อยบ่มีเวลาพัก หยุดมือเดียวหันพักบ่ได้พักเลย หยุดมือเดียวบ่ทัน ก็เลยหยุดสองมือเลย วันพุธมีออเดอร์มีออเดอร์แหนม ลูกค้าสั่งแหนม แหนมเนื้อแหนมเนื้อห้าห่อแหนมหมูห้าสิบห่อ ลูกค้าเพิ่นเคยกินอยู่แล้ว ลูกค้าเพิ่นเคยกินเพิ่นอยากกิน ยายน้อยก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด พอทีนี้ก็เลยลูกค้าสั่งก็เลยจะได้เฮ็ดจ้ะพี่น้องค่ะ เรียกว่าสิเฮ็ดแต่มื้อเนี้ย มื้อนี้วันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารวันพุธ วันพุธ ลูกค้าจะค่อยมาเอา แล้วก็เลยย่านมันเปรี้ยวโพด เดี๋ยวพรุ่งนี้จงเฮ็ดวันจันทร์ อืมไปตรงเงืดบ่พริกบ่เผ็ดพี่น้องค่ะ บ่เผ็ด ไก่มาไม่เล่น ข้าวบ่ปานใด อืม กัดบ่หน่วยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> หน่วยใหญ่เผ็ด กัดเบิ้ลหน่วยเซ็ตเลยนะ จานเพิ่นดำ ก็เลยไปตองมาลอง มันเป็นหน่อไม้แหนงน้อยทุกเป๊ะๆแซ่บ ลำบากพี่น้องเอ้ยเมื่อย เมื่อยพอหยัง เมื่อยพอดิ้นรน เมื่อยอยากได้เมื่อยอยากดี คือเดี๋ยวก็อาจารย์เบียร์เพิ่นว่าน่ะ เมื่อยอยากได้เมื่อยอยากดีเมื่อยดิ้นรน อยากได้อยากมี กะเมื่อยกะทุกข์ สมัยยังน้อยพ่อยายน้อยสอน อยากนักก็ให้แต่งเอาเด้อลูกเด้อ อยากเบาก็ให้แต่งเอาเด้อลูกเด้อ ยายน้อยหัดเป็นเด็กน้อยยายน้อยบ่เข้าใจ จนทุกมื้อนี้ใหญ่มาใช้ชีวิต มีครอบมีครัวมีลูกมีเต้าจังค่อยเข้าใจความหมายมันเป็นจั่งใดอยากหนักก็ให้แต่งเอาเด้อลูกเด้อใส่บ่าเฮานี่ อยากเบาก็ให้แต่งเอาเด้อลูกเด้อใส่บ่าเฮานี่บ่มีผู้ใดมาแต่งให้เฮาเฮาแต่งเอง เฮาสร้างเอง ความทุกข์เฮาก็สร้างเองความสุขเฮาก็สร้างเองความหนักเฮาก็สร้างเองความเบาเฮาก็สร้างเอง อยากขึ้นสวรรค์เฮาก็สร้างเองเฮาอยากลงนรกเฮาก็สร้างเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เฮาสร้าง ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะเลย พ่อแม่เพิ่นยังสอนว่าอยากหนักให้แต่งเอาอยากเบาให้แต่งเอา เฮ็ดหยังอย่าให้เกินกำลังให้พอดีกับแฮงเฮานี่แหละมันยังค่อยบ่บ่เกินกำลังตัวเองมันจังบ่ทุกข์ เฮามีเงินเดือน หมื่นหนึ่ง เฮาไปสร้างหนี้เฮาซะหมื่นห้าสองหมื่นอยู่บ่ได้ค่ะ อันนั้นแหละเขาฮ้องอยากหนักแต่งเอา เฮาเฮ็ดตัวเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มีผู้ใดเฮ็ดคือเดี๋ยวก็อาจารย์เบียร์เพิ่นว่าแหละยายน้อยมักเบิ่งมักฟังเรา เวลาเราด่าแล้วแบบมันซึมเข้าไปในสมองเฮามันทะลุปุโป้งเข้าไปในความรู้สึกนึกคิดเฮาแม่นเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเว้าที่เราด่า ที่เพิ่นเว้าที่เพิ่นด่าแม่นความเรา สไตล์เรากับสไตล์ยายน้อยสไตล์เดียวกันเลยสไตล์แบบแรงๆยายน้อยมักสะใจฟังแล้วมันซึมเข้าไปในกะโหลกหนาๆ พี่น้องว่าคือกันบ่ คนเฮาทุกวันนี้สอนดีๆบ่มัก ต้องแรงๆถ้ามันบ่ได้มันหนามันบ่ซึมเข้าไป <laughs> ยายน้อยมักเด้ อันนั้นจะเบิ่งเราตลอด อยากฟังเราด่า เราด่าแล้วได้ธรรมะดี ได้ความรู้สึกที่แท้จริงดี รู้รู้ตัวเองตื่น ได้ยินเสียงเราด่าแล้วตื่น อาจารย์เขาก็บ่ตื่น เขาก็เป็นกบในกะลาอยู่หั่นน่ะ พอฟังเราด่าปุ๊บตื่นเลย งานความเราเบิด พ่อยายน้อยสอนมาแม่นเบิดถึกเบิด อยากหนักก็ให้แต่งเอาอยากเบาก็ให้แต่งเอาบ่มีผู้ใดแต่งให้เฮาเฮาแต่งเอาเองพ่อยายน้อยสอน เป็นคนดีมีสีแก่ตัว เป็นคนชั่วพาตัวเศร้าหมองบ่มีความสุข เฮาโกหกคนอื่นได้ โกหกตัวเองบ่ได้ ถึงสินอนอยู่บนกองเงินกองทอง ความทุกข์มันอยู่ที่ใจ เฮาทำดีความสุขมันก็อยู่ที่ใจเฮา เฮาทำบ่ดีเฮาโกหกคนอื่นได้ แต่เฮาโกหกตัวเองบ่ได้ ทุกวันนี้หั้นนะที่คิดว่าเฮ็ดหยังแล้วสิไปซุกไว้ใต้พรมคือสมัยโบราณบ่ได้นะพี่น้องคะ ทุกวันนี้มันยุคหูทิพตาทิพ ตัวบ่ได้ตัวกันบ่ได้ หูกะทิพตากะทิพทุกวันนี้ เมื่อฉะนั้นได้คิดว่าเฮ็ดหยังแล้วสิเหยียบไว้ใต้พรมนะบ่ได้ค่ะ เหยียบไว้ได้แต่บ่นานจักมื้อนึงเทวดาก็ขายหน้า เขาฮ้องว่าเทวดาขายหน้า เป็นหยังจังว่าเทวดาขายหน้าผู้ใดบ่เว้าเฮาเว้าเอง สร้างหลักฐานมัดตัวเอง อันนั้นแหละคนโบราณเพิ่นฮ้องว่าเทวดาขายหน้า เมื่อฉะนั้นเฮ็ดหยังก็ให้มีสติ มีสติก็มีสตังค์ สติบ่ยังสตังค์ก็บ่มี เฮามีสติเฮาก็ต้องยืนอยู่บนความถูกต้อง บ่แม่นเฮามีสติไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไปคดไปโกงคนอื่น ไปปล้นไปจี้คนอื่น สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น มีสติแบบนั้นก็บ่ดี เฮาอยากได้เฮาต้องหาโดยหยาดเหงื่อแรงกายเฮา เฮาได้มากเฮาก็ภูมิใจในหยาดเหงื่อแรงกายของเฮา เฮาได้น้อยเฮาก็ภูมิใจโดยหยาดเหงื่อแรงกายของเฮา เฮาบ่เป็นบังเบียดผู้ใด เฮากินข้าวเฮาก็แซ่บ เฮากินแซ่บนอนหลับ โดยที่บ่เป็นวัวสันหลังวะ ถ้าเฮาทำความผิด เฮาซุกไว้ใต้พรม ก็คือวัวสันหลังวะแหละ ไปใส่ก็หวาดระแวง ว่ามีผู้ใดฮู้อยู่บ่ มีผู้ใดเห็นอยู่บ่ มีความสุขบ่ล่ะพี่น้องว่า บ่มีความสุข คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย เว้าแค่นี้แหละ ยายน้อยมาเทศ เทศ เอ่อ มาเทศให้ฟัง <laughs> อย่ารำคาญกันเด้อ คนแก่ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> สวัสดีจ้า ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคน เว้าหลายหลายยายน้อยนี่เนาะ <laughs> คนแก่จ้ะคนแก่ <laughs> บ๊ายบาย